คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ งานเข้าเอาแล้วครับ งานเข้างานเข้าเข้าจริงๆเลย ไอ้ที่ว่างานเข้าเขาว่าเนี่ยครับ faucetpay เนี่ยนะครับ กระเป๋า faucetpay ของเครื่อง vivo ของเราเนี่ยเราถอน เราถอนเงินไป ไป withdraw นะครับ หนึ่งแสน หนึ่งแสนไลโตชินะครับ หนึ่งแสนไลโตชิเดี๋ยวไปดูที่ withdraw เนี่ยนะครับดูที่ withdraw นะครับข้างล่างนะครับยอดถอนของเรา เราถอน เหรียญไลท์คอยไป หนึ่งแสน ซาโตชิ นี่นี่นี่ยอดนี้เลยครับ นี่เลยยอดนี้เลย นี่ครับนะครับ นี่ฮะแล้วก็ซึ่งยอดที่เราถอนไปเนี่ย faucetpay เขาบอกว่า complete เรียบร้อยนะครับเมื่อวันที่หก ฮะ วันที่หก เดือนอะไรกรกฎานะครับ แต่ว่าเราก็รอรอรอเอ๊ะปกติเนี่ยมัน ใน faucetpay มันจะถอนแค่สี่ชั่วโมง นี่เราก็รอเป็นวันสองวันนี่ยอดไม่เข้าสองวันสามวัน ยอดไม่เข้าเราก็สงสัย เราก็เลยมา copy อันนี้ครับ copy ไอ้ transaction นะครับ transaction ไอ ดี อันนี้นะครับเนี่ย copy อันนี้ไป เช็คใน เช็คในไอ้ Binance นะครับเพราะเราถอนเข้า Binance เราไปเช็คที่ Binance ผลปรากฏว่า นี่ครับ Binance มันแจ้งออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับขึ้นต้นด้วย เก้าสอง เอ บี สองเจ็ดเจ็ด เหมือนกันเลยตรงกันนะครับถูกต้องเรา copy มาวาง เสร็จแล้วก็สั่ง search ไอ้ Binance มันก็แจ้งว่า นี่ครับ แจ้งมาเป็นงี้เลย ว่าเมื่อวันที่อะไรเนี่ย นะ เขาบอกว่าเเงินฝากเข้ามาเมื่อวันที่เจ็ด เราเราเราถอนจากไอ faucetpay วันที่หกใช่ไหมฮะเงินบอกว่าเงินฝากเข้าไปนั้นวันที่เจ็ดเวลาตีสามนะฮะ แต่ปรากฏว่ามันบอกว่าเนี่ยฮะ different อะไรเนี่ย different finance นะแล้วมันบอกว่า deposit อันเนี้ยไอ้เงินที่เราฝากอันเนี้ย มันอะไรอ่ะ มันไปเข้า ไอ้ different user account มันไปเข้าบัญชีคนผู้อื่นไปแล้ว มันไปเข้าบัญชีผู้อื่นไปแล้วนะครับ แสดงว่ามันก็เอ้าผิดบัญชีอ่ะมันไม่ได้เข้าบัญชีเรานะฮะดูนะครับ นี่ฮะ Network L แอล ที ซี นะครับ แต่ว่ามันมีสะดุดอยู่อย่างหนึ่งยอดเงินที่ที่ ที่ Binance แจ้งเนี่ยมันไม่ตรงกันเพราะว่ายอดเงินของเราเนี่ยมันหนึ่งแสน หนึ่งแสน แอล ที ซี นะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าสิบสองเราก็เอ๊ะยังไงกันแน่ เราก็เลย รออยู่วันหรือสองวันเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะครับ เราก็เลยไปเช็คที่ faucetpay เมื่อเราเช็คที่ Binance เสร็จไปเรียบร้อยเสร็จแป๊บนี้เราก็มาที่ faucetpay อีกรอบหนึ่งนะฮะ กลับมาที่ faucetpay อ๋อโทษทีข้ามไปนิดหนึ่ง ก่อนที่จะมาจากจาก for จากเข้ามาที่ faucetpay เนี่ยเราได้ไปไปไปเข้าไปดูในเมนูของ Binance นะครับ เข้าไปดูในเมนูของ Binance ว่า Binance จะให้แก้ไขยังไงบ้างนะฮะ Binance มันก็บอกว่าให้ไปติดต่อที่ต้นทางนะฮะต้นต้นทางที่เราที่เราถอนมาว่าว่าเขาส่งมายังไงนะฮะก็งูงูปลาปลานะครับภาษาอังกฤษก็ snake snake fish fish ก็อาศัยตัวแปลบ้างอะไรบ้างนะครับ แปลภาษาบ้างนะใช้ไอ้แอปแปลภาษามาช่วยบ้างอะไรบ้างกระท่อนกระแท่นก็ได้ความมาประมาณนี้นะฮะก็เลยกลับไปที่ faucetpay แล้วกลับไปที่ faucetpay เราก็เข้าไปถามที่ faucetpay เลยนะฮะมันมีเมนูอยู่เมนูหนึ่งเราไปดูที่ faucetpay มันจะมีที่แตะที่สามสามแถบข้างบนนะครับ มันจะมีอะไรเอ่ย Help นะครับ มันจะมีเมนู Help นะครับ นี่เมนู Help จาก Help เนี่ยมันก็ไป Help Desk อันล่างสุดเลยนะครับ Help Desk นะครับเราก็ไปแตะที่ Help Desk นะฮะนะครับพอแตะที่ Help Desk ปั๊บเนี่ยเราก็ดูจะให้ช่วยเหลืออะไรได้บ้างเนี่ยเราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงไปในการจัดการบัญชีเงินฝากการถอนเงินเราก็แตะเข้าไปในเรื่องของการถอนเงินนะครับนี่ครับแตะเข้าไปที่เรื่องการถอนเงินนะฮะแล้วก็ไปดูนะครับข้อมูลเรื่องเรื่องการการถอนเงินที่มันถอนแล้วไม่เข้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นจากการถอนเงินของฉันล่าช้า อันนี้ไม่ใช่เราไม่ได้ล่าช้า ฉันไม่ได้รับการถอนของฉันเนี่ยฮะอะไรไม่ได้เนี่ยไม่มันแปลมาก็พอได้ใจความคร่าวๆ การถอนเงินค้างไม่ใช่ เหตุใดการถอนเงินจึงถูกดำเนินการเพียงรายเดียวไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วนะครับนี่ฮะแล้วก็ดูดูนะฮะฉันจะถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารฉันอย่างไรเนี่ยเนี่ยไม่มีเลยครับไม่ไม่เกี่ยวกับดูหัวข้อที่มันเกี่ยวข้องกับเราคือถอนเงินแล้วไม่เข้าอ่ะเนี่ยฮะก็การสนับสนุนเนี่ยฮะทีนี้เรามาดูว่าการถอนเงิน ฉันไม่ได้รับการถอนเงินของฉันเนี่ยเนี่ยเราเข้าไปดูในเมนูเนี้ยนะครับนะฮะใช้ Google มันแปลให้นะฮะเนี่ยฉันไม่ได้รับการถอนเงินของฉันทำยังไงเนี่ยเนี่ยครับเราก็ไปดูข้างล่างไล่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 ลงไปนะครับนะฮะเนี่ยมันก็ข้างล่างสุดเลยบอกว่าต้องการการสนับสนุนไหมเราก็แตะไปเลยติดต่อ ติดต่อให้ให้สนับสนุนให้ช่วยหน่อยให้ faucetpay ช่วยหน่อยนะครับ ก็แตะเข้าไปพอแตะเข้าไปเสร็จปั๊บข้างล่างนะครับ เลื่อนไปข้างล่างเห็นไหมครับ มันจะมีให้เรากรอกชื่อ กรอกอีเมล แล้วก็ พิมพ์ อ่าเรื่องพิมพ์พิมพ์ทั่วไปนี่อะไรเนี่ย พิมพ์ทั่วไปอ๋อเรื่องการพิมพ์นี่เกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องอะไรต้องไปแจ้งด้วยนะครับระบุเรื่องอะไรก็ไปแจ้งที่เรื่องการ ฝากและการถอนเงินนี่นะครับ การพิมพ์ตรงนี้นะครับ การฝากและการถอนเงินเสร็จแล้วเราก็พิมพ์ข้อความของเราลงไปในนี้เลย นะครับ เนี่ยพิมพ์ข้อความลงไป อ่านี่นะครับ พิมพ์ข้อความลงไปในนี้เลยนะครับว่าเราจะให้เขาช่วยอะไรนะครับเสร็จแล้วก็ มาติ๊กที่ฉันเป็นมนุษย์จากนั้นเรียบร้อยแล้วเราก็มา แตะที่ติดต่อเรามันก็จะส่งเมลข้อความของเราเนี่ยเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ของ faucetpay นะครับ เข้าไปหาเจ้าหน้าที่ของ faucetpay แล้วเจ้าหน้าที่ของ faucetpay เขาก็จะตอบเรามาทางอีเมลอ่ะเดี๋ยวไปดูในอีเมลกันนะครับว่าเขาตอบมาว่าอย่างไร นี่ครับ faucetpay เขาก็ตอบมาแล้วครับนี่ครับ เป็นหัวข้อนี้นะครับคำว่า faith เนี่ยอะไรเนี่ย น่าจะหมายถึงความเชื่อมั่นอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็แตะเข้าไป ไปดูในเมลนะครับที่ทาง faucetpay เขาตอบเรามานี่ครับอันนี้เป็นข้อความที่เราพิมพ์ไป นี่ฮะข้อความเราพิมพ์ไปถาม faucetpay เมื่อวันที่แปดนะครับ เมื่อวันที่แปดเนี่ยฮะเนี่ย เราก็พิมพ์เป็นภาษาไทยไปอย่างนี้แหละครับ เสร็จแล้วทางนู้นน่ะแล้วเราเราก็จะลืมก๊อปไอ้นี้ไปให้เขาด้วยนะครับนี่ก๊อปอันนี้ไปด้วย ในในอีเมลของเราละในในพิมพ์ในช่องข้อความนะฮะเราก็ก๊อปเอา ลิงก์ลิงก์อะไรอะลิงก์ tag ไอ ดี ที่เราเอาไปเช็คใน Binance นะครับ ที่เขาแจ้งในการถอนของ faucetpay นะฮะ Copy มาวางให้เขาด้วยเสร็จแล้วเขาก็จะจัดการเช็คให้เรา นี่ฮะจัดการเช็คให้เราเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลนะเขาก็จะบอกชื่อมานะครับว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ดูแลชื่อเซนเดสนะฮะ เสร็จแล้วก็เขาก็จะตอบเรามา อ่าตอบเรามาอันนี้มั้ง เนี่ยน่าจะใช่ใช่ไหมใช่นะครับเนี่ยฮะเซนเดสก็จะตอบเรามาอย่างนี้ครับ เนี่ยฮะ แต่นี้มันมันไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยเราก็กระท่อนกระแท่นนะฮะก็บอกว่าขอบคุณที่ติดต่อเรามานะครับเนี่ย we would like to inform you อะไรเนี่ย withdraw เนี่ย ไม่แน่ใจเกี่ยวกับเขาก็บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องการถอนของเรานี่แหละครับ เนี่ย เขาบอกว่า สุดท้ายบอกว่า อ่า formal end สุดท้ายให้เรา payment เนี่ย has been made for it เนี่ย เนี่ย has been made for it เสร็จปั๊บเขาก็แบบเหมือนกับว่าเขาไปเช็คใน ในเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ network ของ ของ Bitcoin ไอไอ แอล ที ซี นะฮะ เนี่ยไปเช็คใน network มาก็ได้ข้อมูลอย่างนี้มาเนี่ยเอาข้อมูลที่เขาเช็คมาให้มาวางให้เราดูเนี่ยนะครับ พอเนี่ยแล้วก็ยอดเงินที่เขาเช็คเจอก็คือหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นไลโซชิตรงกับของเราที่ถอนเราก็แตะเข้าไปดูได้นะครับตรงนี้ครับเนี่ยครับแตะเข้าไปดูได้อันนี้เป็น network ของ แอล ที ซี นะครับ แอล ที ซี บี ที ซี อัน network เดียวกันเราก็แตะเข้าไปดู นะฮะพอแตะเข้าไปดูปั๊บเนี่ยครับที่ network ของ transaction ที่เราถอนไปนะครับ เนี่ยฮะเขาก็เขาก็จะแจ้งรายละเอียดมาว่าเนี่ย confirm ที่รหัส confirm เนี่ย เจ็ดพัน เท่าไหร่ เนี่ยนะฮะ high high นี่คืออะไรไม่รู้นะครับ เนี่ยฮะแล้วก็ไล่มา บอกว่า อ่า fee เก้าพันสอง fee เก้าพันสอง แอล ที ซี เนี่ยอะไรเนี่ย เนี่ยฮะ เนี่ยมันเอ้มันตรงยอดเราป่ะเนี่ย มันจะไม่ใช่ยอดเราเนี่ย เนี่ยฮะเนี่ยเขาก็แจ้งมาอย่างเงี้ยครับ FaucetPay เขาก็ส่งลิงก์มาให้เราดูเออแต่เขาบอกว่า เนี่ยไอ้หมายเลขรหัสของเรามันก็ตรงเนี่ยตรงเลยนะครับนี่ฮะ แต่ว่าไอ้ไอ้ fee ค่าธรรมเนียมนั้นเก้าหมื่นสองนี่เราก็ไม่แน่ใจนะเก้าหมื่นสอง แอล ที ซี เนี่ย เพราะเราถอนแสนหนึ่งเดี๋ยวค่าธรรมเนียมเก้าหมื่นสองได้ไง เนี่ยเราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับแต่ว่า เขาก็ส่งมาให้เราดูเราก็มาดูแล้วเราก็งงๆนะครับแล้วก็ลองถอยหลังกลับไปนะฮะ แต่แล้วก็ นะครับอันนี้ปัดทิ้งไปก่อน นะครับกลับมาที่หน้าอีเมลที่ FaucetPay เขาตอบเรามาเนี่ย แล้วเขาก็บอกว่า if you did not receive ถ้าคุณยังไม่ได้รับเงินเข้าไปในกระเป๋าเนี่ยให้ ให้เอาอีเมลของเราเนี่ยแจ้งเข้าไปในอะไรอะ app provider เนี่ย เนี่ยน่าจะเป็นให้แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ของ ของไอ้ Binance เนี่ยให้เขาจัดการ given above อะไรพวกเนี้ยเนี่ยเราก็ท่อนกระแท่นนะก็น่าน่าจะหมายความว่าให้เราเนี่ยเอา เอาไอ้ลิงก์อันเนี้ยเนี่ยครับเอาไอ้ลิงก์อันเนี้ยยังไงเนี่ยส่งเข้าไปที่ Binance ให้ Binance ตรวจเช็คให้เราอีกรอบหนึ่ง นะครับ เราก็ งงๆอ่ะแล้วอ่านแล้วเราก็งงๆแล้วเราก็เลย copy ไอ้นี้มา อ่า copy อันนี้มาครับเนี่ย copy ที่จาก Binance มาส่งมาให้ FaucetPay ดูเขาก็ไม่เห็นว่าอะไรเลยนะครับส่งให้เขาดูเขาก็ไม่ตอบมาก็แสดงว่า ก็แสดงว่าสุดท้าย คำตอบสุดท้ายของ FaucetPay ก็คือ ให้เรา ติดต่อไปที่ Binance โดยให้เราแจ้ง เนี่ยฮะไอ้แจ้งหมายเลขรหัสเนี่ยไอ้ลิงก์สีน้ำเงินเนี่ยไปให้ Binance อันนี้เราก็กลับไปที่ Binance ครับเดี๋ยวไปดูที่ Binance
กลับมาที่ Binance นะครับ กลับมาที่ Binance ให้เราดูตรงมุมซ้ายบนนะสัญลักษณ์รูปรูปคนนะครับแตะเข้าไปเลย นะฮะแตะเข้าไปเลย แตะปั๊บมันก็จะมีเมนู ยืดออกมานะฮะ อันเนี้ยเราจะไปดูที่หัวข้อ Help and Support นะฮะมาข้างล่างไม่มีอะไรแล้วไปที่ Help and Support นะครับ เมนูที่สองจากล่างขึ้นมานะครับแตะเลย พอแตะ Help and Support มาปั๊บเนี่ยมันจะมี Help Center Fax System อะไรเนี่ยฮะแล้วก็มาแชทล่างสุดเอาอันบนเลย Help Center Fax นั่นนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง iOS มันจะไม่มี Google มาแปลให้นะครับ ก็ต้องจำตัวอังกฤษเอานะฮะ แต่ที่ Help Center เอฟ เอ เคิว เมนูบนนะครับ แตะปั๊บ มันก็จะเข้ามาที่นี่ครับ Support Center นะครับ Help Center แล้วก็ไล่ลงมานะเราจะเราจะถามเรื่องอะไรนะครับ ถามเรื่องอะไรไล่ไปข้างล่างเลยนะครับ เลื่อนลงไปข้างล่าง ลงที่ เอฟ เอ เคิว นะครับ announcement อะไรนี่ก็ไม่ใช่นะฮะไม่ต้องเลยนะฮะ last article อะไรก็ไม่ต้องนะ เอานี่เลยนะครับนี่ครับ มาอยู่ตรงช่วง เอฟ เอ คิว นี่เลยครับ เอฟ เอ คิว เนี่ยนะครับเราก็ดูที่หัวข้อ หัวข้ออฝากกับถอนนะ อยู่ไหนเอ่ย ฝากกับถอนเออไหนเอ่ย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  tutorial ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่มีอ่ะ crypto อ่านี่ครับ เมนูอันที่สองครับ จาก เอฟ เอ คิว เอฟ เอ คิว นะฮะลงมาข้างล่างนะครับ มี Account Function นะฮะ แล้วก็ลงมาอีกอีกอันหนึ่งเป็น Crypto Deposit Withdraw แตะเข้าไปเลยครับ นี่ฮะ มันก็จะเป็นนี่ฮะ ถ้าคุณผู้ชมจะแปลก็ถ้าไม่ใช้ Google Chrome ก็ใช้นั่นก็ได้นะครับ ไอแอปที่ใช้แปลภาษาอังกฤษนะฮะ เป็นสแกนแล้วแปลนะ เปิดกล้องต้องใช้สองเครื่องนะฮะ ต้องใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่ง เปิดแอปสแกนแปลนะครับ แล้วก็จะแปล ดู deposit withdraw and guide ไม่เอา crypto deposit crypto withdraw เอา crypto deposit ครับ มันจะมีสามหัวข้อสีเหลืองนะครับ เอาหัวข้อกลางนะครับ crypto deposit นะครับอ่าแล้วก็มันจะมีอยู่ห้าเมนูย่อย บอกว่า how to deposit เอ่อจะฝากยังไงไม่ใช่นะครับ why hand ไม่ใช่อ่า what can I do when I deposit incorrectly เนี่ยน่าจะเป็นอันนี้แหละครับ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะ how to receive crypto deposit with long อะไรเอ่ย เอ่อ miss อันนี้ อันที่สี่ป่ะเนี่ย can do when I deposit incorrect เอ่อ has อะไร เออ อันล่างสุดเลยครับนี่ เนี่ยฮะ how how อะไรเนี่ย how retrieve how retrieve deposit that has อะไรมันมาไม่ถึง เอาน่าจะเป็นอันนี้แหละครับ อันล่างสุดแตะเข้าไปนะครับ เนี่ยฮะเขาจะบอกว่า เอ่อทำไมมันฝากแล้วมันไม่เข้าอะฮะ เนี่ย ฝากแล้วมันไม่เข้า เอ่อ แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับ ลองดูหัวข้อของเขา Application Self Service Recover อ่าทางก็ไม่ได้ น่าจะเป็นอันนี้แหละครับ เนี่ยครับ เอ่อ ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมเอ่ย เลื่อนไปดูข้างล่างสุดที่มีอะไรอีก ไม่มีแล้วนะครับ frequency ask คำถามที่พบบ่อย ไม่ใช่แล้วน่าจะเป็นอันนี้แหละครับ นี่นะครับ เลื่อนลงมาอีก เลื่อนลงมาอีก เนี่ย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 นะครับ อันนี้นะครับ เนี่ย ให้เราแตะข้อความเข้าไปในนี้ Self Service Recover เนี่ยนะครับ กรอกข้อมูลลงไปในนี้ว่าเงินที่เราฝากเป็นเงินอะไร เนี่ยนะฮะ เนี่ยทีนี้มันจะกรอกตรงนี้มันอยู่ตรงไหนอ่ะ อันนี้มันเป็นตัวอย่าง เออแล้วไอ้เมนูที่มันจะขึ้นให้เรากรอก เมนูขึ้นที่เรากรอก อ๋อ มันบอกว่า ให้เราไปที่ how to use self service เนี่ย เนี่ยให้ log log in to Binance account visit this link เนี่ยน่าจะใช่นะครับ จะเป็นลิงก์ตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ อ่า มันไม่มีตัวชี้บอกด้วยสิ อ่า เอาเป็นว่าข้อ สองจุดหนึ่ง นะครับ ข้อ สองจุดหนึ่ง แล้วก็มีตัวหนังสือสีเหลืองว่า this link ภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วมีขีดเส้นใต้ ลองแตะเข้าไปนะครับ มันจะเป็นให้ มันจะเป็นเมนูให้กรอกแบบนี้ครับ แบบตัวอย่างอย่างเงี้ยครับ เป็นช่องให้เรากรอก เราก็จะเลือกกรอกเราเข้าไปดูเลยดีกว่า อ่า เนี่ยใช่เลยครับ นี่เลยเข้ามาหน้านี้เลย แล้วก็เราก็จะไปกรอกตรงนี้นะคะ เนี่ยไปกรอกว่าเราไปเหรียญอะไรนะฮะ ไปเหรียญอะไร แล้วก็ไปเลือกดูนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นก็ต้องแตะตรงตรง search นี่นะครับ ตรงแว่นขยายนะฮะ ของเรานี่เป็น แอล ที ซี ใช่ไหมครับนี่ฮะ ก็แตะ แอล ที ซี เข้าไปนะฮะ แตะ แอล ที ซี เสร็จปั๊บก็ confirm ว่าเป็นเหรียญ แอล ที ซี อ่า หนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปเป็น Deposit Network เนี่ยก็ต้องก๊อปจากไอ้นั่นมา ไปก๊อปจากที่ อ่า FaucetPay เขาส่งมาให้เรานะฮะ Deposit Network อันนี้เลือกเป็น แอล ที ซี เหมือนเดิม ใส่เป็น แอล ที ซี นะครับ นี่นะฮะ เหมือนเดิมนะครับ เลือก แอล ที ซี เป็น แอล ที ซี Network อันที่สามเนี่ยเนี่ย Deposit Receipt เนี่ยครับ Address เนี่ย อันนี้ก็ต้องเอากระเป๋า กระเป๋า แอล ที ซี ของเรานี่เป็น แอล ที ซี ใช่ไหมฮะ ก็ต้องเอากระเป๋าของ แอล ที ซี มาวางในช่องนี้ เนี่ยครับ มาวางในช่องนี้ ไปก๊อปกระเป๋า แอล ที ซี มาวาง ถ้าของของท่านเป็นเหรียญอื่นก็ไปก๊อปกระเป๋าใน ในกระเป๋าอะไรเขาเรียกอะไร เอ่อ address wallet address ของ Binance นะครับ ที่เราใช้ฝากอ่ะ เออ อันนี้มาใส่ตรงนี้นะครับ นี่ใส่ตรงนี้ อันนี้คือรหัสฝากของเรา ก๊อปของ Binance นี่แหละมาวางนะครับ แล้ว deposit amount อ่า นี่ก็คือตัวเลขขั้นต่ำ ขั้นต่ำของเราว่าของเราเนี่ยถอน เอ่อ ขั้นของเราไม่ใช่ขั้นต่ำดิโทษทีฮะ อันนี้เป็นตัวเลขที่เราถอนมาอย่าง อย่างของแอด แอดมินเองเนี่ยถอนมาหนึ่ง หนึ่งแสนซาโตชิก็จะต้องใส่เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ก็หนึ่งศูนย์ เนี่ยอย่างเงี้ยครับเอ๊ะใช่ไหมเนี่ย เนี่ยอย่างนี้ครับนี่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  หนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสนซาโตชิใส่ไปนะฮะส่วนอันนี้ก็ไปเอา อ่า รหัส wallet การฝากเงินเข้าของ Binance เองเนี่ยมาวางนะครับ เพื่อเขาจะได้เอาไปเช็ค และอันสุดท้ายนี่แหละครับที่ต้องไปก๊อปมาจาก faucetpay ก็คือ Tag ไอ ดี ที่เราใช้เช็คใน Binance ว่าเงินเข้าหรือไม่เข้านะครับ เราเอามาวางตรงนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็กด con เอ่อ submit ข้างล่างเลยนะครับ กด submit ปั๊บเข้าไป นะฮะพอกด submit เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า Binance เขาก็จะแจ้งมา อันนี้เราเสร็จแล้วนะครับ สมมติเรากรอกเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าไปดูที่ Binance เขาแจ้งมาเราไปดูที่ช่วงเงินไม่เข้านะครับ ไปเช็คที่เงินเงินฝากว่าเงินเข้าไม่เข้านะครับ นี่ฮะ แตะปั๊บนี่ฮะ ฝากแล้วก็เช็คโซนเอาแดเนี่ยที่เงินเข้าไม่เข้าเนี่ยฮะตรงนี้ครับ เนี่ยฮะเขาก็จะบอกมาในหน้านี้นะว่าจะต้องรอหนึ่งเดือนแต่เนี่ยของเราเนี่ยเขาเช็คให้แล้วนะครับไม่ถึงหนึ่งเดือนนะไม่ถึงหนึ่งเดือนเนี่ย ก็ไม่กี่วันเอง นะครับเขาก็ สามารถที่จะประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็สามารถที่จะไป เรียกเงินกลับมาคืนมาให้เราได้แต่เวลาเขาแจ้งเนี่ยเขาจะแจ้งขอเวลาหนึ่งเดือนในการไปไปเคลียร์บิลต่างๆนะฮะเพื่อไปตามหาเงินกลับมาคืนให้เรา แต่เวลาปฏิบัติจริงแล้วอาจจะไม่ถึง นะของของแอดมินเองเนี่ย เขาใช้เวลาประมาณสัปดาห์ไม่เกินสัปดาห์นะครับ เขาก็ทวงเงินคืนกลับมาให้เราได้แล้วหนึ่งแสนเนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยข้างล่างเนี่ยเขาจะบอกเลยวันที่เท่าไหร่ อ่า coin ก็เป็น แอล ที ซี amount ก็คือยอดเงินฝากหนึ่งแสน นี่นะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ action ก็ view นะฮะเข้าไปดูก็ได้ว่าเขาทำงานยังไงเนี่ยเนี่ยเขาที่ฮะเนี่ยครับเนี่ยรายละเอียดเขาก็จะเช็คอย่างนี้เลยฮะเนี่ยเขาก็จะเช็คให้เราเลยว่าอ่า applicant submit เราเราส่งเรื่องไปวันที่เท่าไหร่เราส่งเรื่องไปวันที่สิบสามนะฮะ ยอดเงินฝากหนึ่งแสน แอล ที ซี deposit deposit รหัสนี่ก็คือรหัสที่เราใส่ไปเนี่ยรหัส แอล ที ซี ของ Binance เองนะครับที่เราใส่ไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับและ Tag ไอ ดี ไอ้ เก้าสิบสอง เอ บี สองเจ็ดเจ็ด เนี่ยเป็น อ่าเป็นรหัสบัญชีเงิน เงินออกจาก FaucetPay นะครับไปก๊อปใน FaucetPay มา แล้วก็ Application Status อันนี้บอก Complete เรียบร้อย Last Update เนี่ย การอัปเดตให้เราวันที่สิบเจ็ด เราส่งเรื่องไปวันที่สิบสามเขาทำให้เราได้สิบสี่วันนะครับ วันที่สิบเจ็ดเวลาสิบแปดน ของบ้านเขานะฮะเขาก็จัดการเคลียร์เงินคืนให้เราได้สี่วันเองนะครับสี่วัน ก็ ถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชมเจอปัญหาเงินฝากเข้า Binance แล้วหายนะครับไล่วิธีนี้เลยนะครับนะค่อยๆไล่ค่อยๆไล่นะฮะ วิธีนี้นะครับแล้ว Binance เขาจะทวงเงินคืนให้เราได้เงินไม่หายครับอ่า Binance นี่สุดยอดนะครับ ก็โอเคครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสนุกสนานกับการ รวบรวมเหรียญ บิตคอยน์อ่าโทษทีเป็นเหรียญ cryptocurrency สิสกุลต่างๆนะครับ ขอให้ได้กันเยอะๆนะครับ แล้วอีก สามสี่ เดือนเราไปถอนเป็นเงินบาทกินขนมพร้อมกันมาครับ ขอให้ท่านปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ